นี่นะคะ ต้นอีตุ๊ดค่ะ ต้นผักอีตุ๊ด เป็นอย่างอี้นะคะ นี่นะคะ เด็ดมาแล้วนะคะ ได้แบบนี้นะคะ ผักอีตุ๊ด นี่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับไต้นะคะ ในช่อง YouTube กับข้าวแม่แสนนรินทร์นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเมนู แกงผักอีตุ๊ดนะคะ ใส่หมูสับ นี่นะคะผักอีตุ๊ด อันนี้เครื่องแกงแล้วก็หมูสับกะทินะคะตอนแรกเขาก็ตั้งน้ำมันนะคะให้ร้อน ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะใส่ พริกแกงนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมๆนะคะ เอากะทิหยดไปหน่อยนึงนะคะ จากนั้นก็เอาหมูสับลงไปนะคะ ผัดหมูสับกับพริกแกงเลยนะคะ
หมูนี่มันได้เป็น ชอบก็ได้
อ่า หมูนี่แล้วแต่แต่ชอบ ถ้ามักกินก็มักหมูนักๆก็ใส่นักๆ ผักอีตุ๊ดนี่เป็นผักพื้นเมืองของจังหวัดตากกันนะคะ <coughs> คนไทยเป็นท้องของหมูเนาะ แต่บ้านเรา พอผักอีตุ๊ด <coughs> โอ้ย โทษนะคะ ฉุน แล้วก็เราก็เอาน้ำใส่เข้าไปนะคะ
น้ำใส่นะคะ
อ่า
ไปเติมกะทิ ใส่ผัก ผัก
น้ำใส่เดี๋ยวพอ น้ำแกงเดือดเดี๋ยวเราจะใส่ผักลงไปนะคะ เดือดไปหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวรอน้ำแกงเดือดเนาะเดี๋ยวเราเอาผักใส่ อันนี้น้ำแกงเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผักอีตุ๊ดลงไปนะคะ อ่า
ทุกอย่าง
อันนี้ผสมกันอีตุ๊ดแก่กับอีตุ๊ดอ่อน เดี๋ยวมันจะยุบลงไปนะคะ
อืม เนี่ยเหลียอะไรเงี้ย
อันนี้เน้นผักนะคะบ่เน้นจิ้น <laughs> เดี๋ยวรอให้มันเดือดนะคะ มันจะยุบลงไป
โอ้
นี่นะคะ เดี๋ยวรอให้มันสุกนะคะ รสชาตินี่ก็
โอ้
ออกจะได้แม่ขมๆของไข่ตุ๊ดเนี่ย
โอ้
บะขมเนาะธรรมดาเฉยๆเนาะ
เป็นคน
นะคะหอมเลยนะคะ น่ากินเลย
ลงขึ้นมา
แกงใส่กระดูกหมูก็ได้นะคะ ใส่แกงใส่กระดูกหมูก็ได้ แกงยังแกงกลางบ้านเฮาก็ได้บะแกงกะทินะคะ ได้หลายอย่างนะแกงใส่มดแดงก็ได้
ละแกะ
เออแกงใส่ผักลาแกงล่างบ้านเฮาอะค่ะ น้ำเติมหน่อยหนึ่ง
อืม
อืมน้ำมันแห้ง
มันจะมาเปื่อยไง
อ่า
ต้องแกะเปื่อย
แกงแกงมันเมินหน่อยนะคะ ประมาณสักสิบนาทีเนาะ
เปื่อยไหมเอาปรุงรส
เออล้างแล้วก็ปรุงรสนะคะ ใส่รสดี
ถ้าไปกินก็มันต้องใส่ชูรสชูรสอ่ะใช่ไหม
อ่า ชูรสนะคะ เพื่อความนัว
อืม
ใครชอบเค็มก็ใส่น้ำปลานะคะ อันนี้มันเค็มอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าน้ำพริกแกงแม่ประตำเอง ก็จะใส่กะปิใส่เรียบร้อยเลยนะคะ ประมาณสักสิบยี่สิบนาทีอะค่ะ
อืม
คือมันไปเปื่อยหน่อยหนึ่ง เพราะว่าไอ้ตุ๊ดมันต้องมันแข็งนะคะ
แข็ง
เออ มันแข็งก็ต้องแข็งให้มันอ่อนๆ
เดี๋ยวตัวนี่นี่เอาใส่ไปส้มหน่อยนึง
แล้วก็ใส่มะเขือส้มลงไปนะคะใครชอบใครชอบก็ใส่นะคะ
สีสันเลย
ไม่ชอบก็ต้องใส่ บางคนเป็นใส่เส้นหมี่นะคะ
เออ
อืมเส้นหมี่ แต่นี้บะใส่แกงกะทิจะใส่แค่บะเขือส้มไปได้นะคะ
หลักเนี่ยสีเนี่ย
นี่ค่ะ ใส่อีตุ๊ด
โอ้ยโอ้ยไงก็เป็น
นี่นะคะ สุกแล้วนะคะ แกงอีตุ๊ดใส่หมูสับนะคะ
แกงเทียม
นี่ อร่อยนะคะ นี่นะคะแกงเสร็จแล้วกินกับข้าวเจ้าก็ได้ข้าวนึ่งก็ได้นะคะ รับรองนะคะถ้วยนี้ลำสุดๆเลยค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ตะอีกก่อนนะคะสวัสดีค่ะ